สวัสดีค่ะ วันนี้ย่า ได้พริกมา และอันนี้ย่าก็เลยว่าจะ เนี่ยกระป๋องใบนี้ย่าก็เลยว่าจะเอาใส่แล้วก็เพาะชำไว้ เพาะชำไว้แขวนไว้ ย่าก็จะมาลงพอโตแล้วค่อยมาใส่ตะกร้าใหญ่ ย่ามาเพาะชำเสียดายพริก เนี่ย ไปเอามาแล้วย่าก็มาเพาะชำเนี่ยใส่แค่นี้เอง ย่าจะเอาแค่เนี้ย อันนี้ย่าก็เนี่ยขุดไปเลย เพราะว่าอันนี้มันแฝนไว้แค่นี้ ถ้าแฝนไว้แล้วพริกจะรอด อันนี้พอโตถ้าเกิดว่าต้นเขาชนกับไอ้กระป๋อง เราก็เทไปใส่กับไอ้ตะกร้าใหญ่ๆหน่อย อันเนี้ย วันนี้ก็ ปลูกพริก แค่นี้แหละจ้ะ เนี่ย วันนี้ย่าก็มาชวนปลูกพริกแล้วย่าก็จะแฝนไว้เลยเนี่ยพอย่าแฝนไว้ วันนี้ย่าก็มีแค่นี้แหละจ้ะ